สวัสดีค่ะ ปุยฝ้ายนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ Mitsu RMA สาขารามคำแหงค่ะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะว่าเรามีบริการอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ เมื่อเปิดประตูเข้ามานะคะโซนด้านหน้าจะเป็นโซนโชว์รูมรถใหม่ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจออกรถใหม่นะคะ แวะมาใช้บริการที่สาขาเราได้นะคะ เรามีทีมที่ปรึกษาการขายนะคะ คอยให้คำแนะนำค่ะ และยินดีให้บริการค่ะ และเมื่อลูกค้ามาใช้บริการที่นี่ เรามีห้องรับรอง ฟรี Wi-Fi ฟรีอินเทอร์เน็ต เครื่องดื่มและของว่างคอยให้บริการลูกค้านะคะ เมื่อลูกค้านำรถเข้ามาใช้บริการนะคะ ที่แรกที่ลูกค้าต้องมาค่ะ เป็นเคาน์เตอร์ที่ปรึกษาด้านการบริการค่ะ จะมีพี่ๆพนักงานนะคะ คอยให้คำแนะนำค่ะ แล้วก็ยินดีให้บริการค่ะ และที่นี่นะคะคือโรงซ่อมค่ะ พื้นที่กว้างขวางค่ะ รับรถได้มากกว่า 20 คันต่อวันค่ะ ช่างเทคนิคนะคะ ผ่านการอบรมนะคะ ตามมาตรฐานของมิตซูค่ะ อุปกรณ์ เครื่องมือทันสมัยค่ะ พร้อมให้บริการกับรถยนต์มิตซูบิชิทุกรุ่นค่ะ และทั้งหมดนี้คือบริการที่ Mitsu RMA สาขารามคำแหงค่ะ ขับขี่ปลอดภัยไปกับมิตซูรามคำแหงขอบคุณค่ะ